ดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสร้อยคอและสร้อยแขน2สลึงนะคะ เป็นแบบลวดลายมาใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ แล้วก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นเด็ดๆของ3วันสุดท้ายก่อนร้านปิดทำการนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลายแรกนะคะ ลายแรกก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ ลายแบบ ขอคั่นแป๊บหนึ่งนะคะ ก็โปรโมชั่นนี้นะคะจะเป็น New Year Eve Sale ลด 50% off นะคะ ก็จะเป็นลดค่ากำเหน็จ 50% นะคะ เพียงลูกค้ากดไลค์ กดติดตาม หรือแล้วก็เช็คอินเพจร้านนะคะ ทุกคนก็จะได้ส่วนลด 50% นะคะสำหรับทองรูปพรรณ 96.5% คือแบบดีงามมากนะคะ ก็ทุกคนอย่าพลาดกันนะคะ ก็มีตั้งแต่วันนี้วันที่ 28 ธันวาถึงวันที่ 30 ธันวานะคะ ก่อนที่จะมา New Year กันนะคะ
ลายแรกค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ จะเป็นลงยาแบบแก้วนะคะ นี่ วิบวับมากนะคะ ด้านหลังหน้าตาเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวเส้นนะคะทุกคนนี่ ตัวเส้นจะเป็นแบบไข่ปลานะคะ ระยิบระยับมากๆ เส้นนี้ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะคะ นี่เนาะ สวยงามค่ะ ลายต่อมาก็จะเป็นลายแบบหัวใจ ลายต่อมาก็จะเป็นแบบลายหัวใจนะคะ นี่ มีลวดลายเยอะมากนะคะ จะมีหัวใจ 1 2 3 4 5 ดวง ก็จะมีเป็นลายนี้จะเป็นลายตันนะคะ จะเป็นลายโซ่ซีนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายพาหวาย ตรงนี้ก็จะเป็นลายโซ่แบนนะคะนี่ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ มาใหม่สวยมากนะคะ ลายนี้เนาะ ก็จะเป็นลายหัวใจพ่นทรายนะคะ นี่ซื้อเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ได้นะคะ ซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นลดค่ากำเหน็จ 50% นะคะ ภายในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 นะคะ ร้านปิดวันที่ 31 ถึงวันที่ 3 ปีหน้านะคะ ก็ต้องรีบมาซื้อนะคะสำหรับลูกค้าหน้าร้านหรือว่าลูกค้าออนไลน์นะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ลายต่อมาก็จะเป็นลายเดียวกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวจี้เป็นดาวนะคะนี่ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ห้อยตุ้งติ้งน่ารักมาก ตัวเส้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ ไม่ต้องกลัวติดคอเลยนะคะ เพราะว่าร้านเราคัดแต่อันยาวๆ ส่วนมากจะเป็นอันยาวๆเนาะ มาใหม่นะคะ โอเค ค่ะ ลายต่อมาก็จะเป็นลายออกโป่งนิดหน่อยนะคะ ก็ ลายนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ นี่ ลายดอกไม้พ่นทรายนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวเส้นจะเป็นลายทาโร่โปร่งนะคะ เส้นนี้ซื้อเป็นของขวัญ แนะนำซื้อเป็นของขวัญเช่นกันค่ะ เวลาซื้อเส้นดูโปร่งๆก็จะดูใหญ่นะคะ นี้เลยเนาะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นเส้นนี้เนาะ เส้นนี้ก็จะเป็น แบบลาย ปลาโลมานะคะพ่นทรายน่ารักมาก แล้วก็ตัวเส้นนะคะก็จะเป็นแบบเส้นซีตรองนะคะ ไม่ใช่ลายเบนนะคะ ลายนี้เนาะ จะเป็นซีตรองออกโป่งนิดหน่อยนะคะ ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ ใส่ออกงานใส่ในชีวิตประจำวันได้ แต่ไม่แนะนำใส่นอนนะคะ นี่นะ น่ารักมากค่ะ ลายต่อมานะคะ จะเป็นลายสุดท้ายของสร้อยคอที่มารีวิววันนี้นะคะ เหมาะกับวันวาเลนไทน์มากๆนะคะ เส้นนี้แนะนำมาใหม่นะคะ นี่นะคะ มีจำนวนจำกัดด้วยเนาะลายนี้ ลายนี้นะคะจะมีหัวใจแบบขัดมัน แล้วก็มีเป็นแบบพ่นทรายตัดลายนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเป็น ตุ้มนะคะ 2 แบบเลยแมทชิ่งกับหัวใจนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยนะคะ กับตัวเชื่อมก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงใส่ติดคอได้นะคะ ลายนี้น่ารักมากใส่ออกมาแล้วเป็น2ชั้นแบบนี้นะคะ แนะนำนะคะ ลายนี้มาใหม่นะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ตัวต่อก็ค่อนข้างที่จะแบบหนาแน่นเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดภายใน 3 วันนี้ถ้าลูกค้ามาซื้อหน้าร้านหรือว่าซื้อออนไลน์ ก็จะลดราคาไปเลย 50% สำหรับค่ากำเหน็จนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากมาผ่อนก็สามารถใช้โปรนี้ ตัดราคาวันนี้ กับโปรโมชั่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลายแรกของสร้อยแขน2สลึงนะคะ ลายนี้ก็ นี่นะคะมี2เส้นในเส้นเดียวนะคะ ก็ ลายนี้จะมีเป็นลายพาหวายกับลาย โซ่เรือนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีตุ้งติ้งนะคะ ด้วยปลาโลมาแล้วก็ไปนะคะนี่ ใส่ออกมาแล้วน่ารักมากนะคะ ซื้อให้หลานให้แบบคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ซื้อเป็นของขวัญน่ารักมาก เดี๋ยวนี้แบบเด็กเขาจะชอบลายสไตล์มินิมอลนะคะ หรือว่า แบบน่ารักน่ารักเนาะ นี่นะคะโซ่เรือที่แบบ มี detail สวยงามนะคะ
ขายอันนี้แล้วก็จะซื้อแหวน
แล้วก็มีตุ้งติ้งด้วย คิตตี้นะคะกับ ตุ้งติ้งแบบ นี้นะคะ ประดับด้วยพลอย CZ น่ารักมากนะคะโอเค
นะเดี๋ยวนะ
ใส่ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
นี้ต้องรื้ออย่าง
นี่นะคะใส่ออกมาแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ สวยมากอ๋อลืมไป
สวยมาก
ฝั่งนี้นะคะจะมีลวดลาย detail แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นแบบ plain plain ขัดมันนะคะ ลายต่อมาก็จะเป็น
9 ปี
ลายแบบแบนๆนะคะ เป็นลาย เลสแบนนะคะ แล้วก็ มีเล่นลวดลายด้วยลาย แบรนด์นะคะนี่ น่ารักมากนะคะ สามารถพลิกไปพลิกมาได้ด้วยนะคะ ลายนี้เรียบๆหรูๆนะคะ ใส่น่ารักมาก
ไม่บอกราคาด้วย
นี่นะคะ ใครชอบลายเรียบๆแนะนำเลยนะคะ
สำนักงานประกันสังคม
ลายต่อมาก็จะเป็น ลายนี้
74,000
ลายนี้กำลังมาแรงเลยนะคะทุกคน ก็ตัวตุ้งติ้งนะคะ ตรงกลางก็จะเป็น หัวใจ ส่ว
เหลือ 3%
นนี่นะคะก็จะเป็นตัวเส้นนะคะ ก็จะเป็นเกลียวๆถักๆแบบนี้นะคะ ลวดลายก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะ แล้วก็คั่นด้วยตุ้มตลอดทั้งเส้นนะคะ แล้วก็ตุ้มตรงกลางนะคะ detail สวยงามมากนะคะ ลายนี้กำลัง in trend แบบมาใหม่ แล้วก็ แบบลายนี้กำลังแบบฮิตกันเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะให้รีบซื้อก่อนที่จะหมดพลาดไปนะคะ แล้วก็ร้านก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อวันนี้นะคะ หรือว่าภายใน 3 วันนี้ ก็จะรับโปรโมชั่นลดค่าแรง 50% ก็คือค่าแรงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งคุ้มมากๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลายเลสนะคะ ก็ลายนี้ก็แข็งแรงนะคะ เส้นนะคะก็จะเป็นลายพาหวายนะคะ 2 เส้นติดกัน แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแบบออกลายแบนๆนะคะ จะฉลุด้วย ลายดอกไม้และหัวใจนะคะ ก็เขาจะมีโค้งตามเลยนะคะ เวลาใส่ออกมาก็จะพอดีฟิตกับข้อแขนข้อมือของเรานะคะ ลายนี้น่ารักมากสวยมากนะคะ นี่เนาะ ต่อมากันที่ลายสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น ลายหัวใจนะคะ เป็นแบบแบนๆเช่นกันค่ะ ลายนี้ก็จะเป็นหัวใจตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ ดีเทลสวยงามตัดลายจิกเพชรนะคะ ตรงกลางจะเป็นหัวใจแบบใหญ่พ่นทรายนะคะ แล้วก็ตัดลายนะคะ นี่ใส่ออกมาหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาสวยงามมาก น่ารักมากนะคะ ก็ถ้าใครอยากชอบแบบไหนก็สามารถแคปภาพจากวิดีโอนี้นะคะ สอบถามสั่งซื้อ inbox เข้าไป สอบถามแอดมินได้นะคะ ที่ Facebook ที่ลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปนะคะ แล้วก็ LINE นะคะ ถ้าสะดวกทางไหนเนาะ ตอนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไปกดไลค์เพจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดเช็คอินนะคะ หรือว่าพอได้รับสินค้าแล้วก็เช็คอินนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษ 50% นะคะ จากทางร้านเนาะ วันที่ 28 นะคะ หมดเขตวันที่ 30 เดือนธันวาคม ปี 2563 นะคะ ก็ร้านปิดวันที่ 31 เปิดวันที่ 3 ปีหน้า เปิดวันที่ 4 ปีหน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็มาสอบถามสั่งซื้ออุดหนุนได้นะคะ นี่นะคะ